สวัสดีครับพวกเราทุกคน ยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ วันพุธ ที่ 10 สิงหาคมนะครับ ขออนุญาตสัพเพเหระนะครับวันนี้ คือ ช่วงนี้ ตลาด ไปเดินตลาด ก็เห็น ความ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่อง ราคาสินค้า ก็ เป็นธรรมดาตามค่าครองชีพสูงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น ข้าวของก็แพงขึ้น บ้าง เป็นธรรมดา เราก็ปรับตัว ให้อยู่ได้นะครับ ปรับตัวให้อยู่ได้ เมืองไทยเรานี่ดีอย่าง ถ้าปรับตัวอยู่ได้ทุกคน นะครับ ไอ้ที่อยู่ไม่ได้คือไม่ปรับตัว นะครับ เอายกตัวอย่างเรื่องวันนี้ขออนุญาตคุย เรื่องผลไม้ติดใจคือติดใจมานาน คือคุยกับ เพื่อนฝูง เรื่องผลไม้รากไม้ซึ่งประเทศไทยนี่ก็ ขึ้นชื่อแหละว่า เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ผลไม้ รากไม้ นะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลแม่น พืชพื้นถิ่นนี้ก็ เยอะแยะนะครับมีทุกฤดูกาลแถม ระยะหลังๆนี่ มีผลไม้ แปลกๆ <laughs> จริงๆถ้าพูดไปวันนี้มันก็ไม่แปลกแล้วล่ะ ผลไม้จาก ต่างแดนน่ะ เราก็มาปลูก พัฒนา จนประสบความสำเร็จ ได้ในบ้านเรานี่นะครับ ก็หลายประเภทหลายชนิดนะ ยกตัวอย่างไอ้ล่าสุดที่กำลัง ซึ่ง ไม่ใช่กำลังตลาดเริ่มวายแล้วล่ะก็คืออินทผลัมนะครับ <laughs> เดิมก็ไม่ใช่พืชพื้นถิ่นบ้านเราตอนนี้ก็ปลูกกัน ทั่วไปนะทั่วไป นะครับ แล้วก็ โอ้ราคา ค่อนข้าง จะได้ดีนะครับค่อนข้างสูงนะครับผู้ที่ปลูกนะผู้มาลงทุนปลูกก็ ประสบความสำเร็จนะครับ หลายหลายท่านก็ประสบความสำเร็จ เอาย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ทุเรียนนะครับ เดิมก็ พืชพื้นถิ่นบ้านเราไหม ฟังดูถ้าย้อนไปไกลๆนี่ ไม่ใช่นะครับก็ มีคนนำ เข้ามาปลูก ในบ้านเรานะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งเป็น ระดับอุตสาหกรรมเลย ทุเรียนนะครับ แล้วก็ราคานี่ก็แม่ ระยะหลังนี่ กระฉุด อย่างเรานี่กินแทบไม่ไหวเอางั้นดีว่างั้นดีกว่า <laughs> คือ โล150 170 180หย่อนๆก็120นี่ก็ถือว่าปราณีและเมตตาแล้ว <laughs> ก็แพงมากลูกหนึ่งตก600-700นะครับ600-700นี่ลูกหนึ่งนี่ 3-4 โล 5 โลนี่ ผ่าออกมาแล้วแหวกออกมาแล้วนี่ เหลือประมาณสักโลเศษๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคมัน ก็เป็นผลไม้ มันอร่อยจริงเราก็ติดใจไม่อันนี้ไม่ว่าไม่ได้เป็นที่กังขานะครับ มันก็อร่อยแหละแต่ว่า ราคาแบบนี้ ก็ สำหรับเรานี่ กิน มากไม่ได้ <laughs> แค่ดมแค่ชิมพอได้ในแต่ละปีนะครับมันน่าเจ็บใจนะเป็นผลไม้ในเมืองไทยเราแท้ๆนะครับแต่คือมันมาจากที่อื่นแหละแต่ว่า พอมาปลูกในเมืองไทยนานๆผ่านไป50ปี60ปี100ปีนะครับมันก็กลายเป็นพืชพื้นถิ่นแล้วก็ น่าจะเป็นประเทศที่ส่งออกทุเรียนได้ ระดับต้นๆของโลกนะครับนะของสำหรับประเทศไทยนะชั่วโมงนี้นะครับ ตลาดใหญ่ก็จีนไม่มีที่อื่นหรอกนี่ฝรั่งก็ไม่กินทุเรียนเหมือนคนเอเชียเราญี่ปุ่นก็ไม่ได้นิยมนะครับก็มีจีนน่ะที่นิยมกันมากภาคหลังจีนเขา อู้ฟู่นะก็ กิน อะไรที่ แม่อะไรที่พี่น้องจีนเห่อนี่ เตรียมตัวเลยครับ <laughs> ตลาดแตก ก็ปั่นป่วนกันไป เมื่อไหร่เขาเลิกเห่อก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ คือมานึกย้อนหลังทุเรียนเนี่ย ประเทศไทยเรามีทุเรียนกันสมัยก่อนก็ไม่ได้แพร่หลายไม่ได้ปลูกแพร่หลายอย่างนี้นะครับ ภาคหลังก็เทคโนโลยีก็ ก้าวไกลนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ปลูกก็ด้วยราคาที่จูงใจด้วยนะครับ แถวแถวบ้านใกล้ๆบ้านเราเนี่ยใกล้ๆอุบลนี่ก็มีเนี่ย ศรีสะเกษนะครับก็เป็นที่เลื่องลือทุเรียนภูเขาไฟก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ น่าชื่นชมยินดีนะครับก็สร้างผล ทางเศรษฐกิจได้ดีมากๆนะครับ แต่นั่นแหละ เรา ก็ เรากินของแพงมากขึ้นแม่ คือนึกเทียบนึกย้อนหลังกลับไปวันที่เรายังเป็นเด็ก ไอ้ตอนสมัยนั้นปี เรียนจบมาทำงานแล้วล่ะนะครับ ปี34 35 36ราวๆนั้นนะครับ เราก็ จบทำงานในไม้แม่ก็ไปทำงานกรุงเทพไปพักอยู่กับ ป้านะครับก็ ป้า เราเด็กบ้านนอกไงเด็กอีสานเนี่ยมันไม่รู้จักหรอกทุเรียนอ่ะเพราะว่าสมัยก่อนอีสานเรายังปลูกไม่ได้นะครับ ถ้ามีก็ทุเรียน จันทร์นะ ระยองจันทร์นนท์บ้างนะครับแถวนั้นแหละ แต่ใต้ก็ไม่ขึ้นมาไม่ถึงอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็โซนนั้นแหละกับตลาดที่เรากินกันนะครับตลาดยิ่งเจริญ สะพานใหม่ โอ้ทั้งป้าแล้วก็เราเนี่ย สลับกันหิ้วมาน่ะทุเรียน เลิกงานตอนเย็น <laughs> วันละลูกสองลูกเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะวันนั้นน่าจะโลละประมาณ15 18 20ราวนั้นแหละไม่เกินนั้น25 บาทนี่ถือว่ายัง ช่วงที่จะ ต้นฤดูแล้วก็ช่วงจะวายราคามันจะโดดนะแต่ปกติก็18 บาท20 บาทโลนึง นะครับลูกนึงก็60 70คือทุเรียนสมัยก่อนมันลูกไม่ใหญ่นะครับ คือนึกภาพลูกนึงอาจจะมีสัก2 โลไม่เกิน3 โลอ่ะ3 โลนี่ถือว่าใหญ่มากสมัยนั้นนะครับคือเราหิ้วไหวอ่ะหิ้วสองมือสองข้างไหว ตัวนี้หิ้วไม่ไหวมันใหญ่มากนะครับลูกหนึ่ง 4-5 โลเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วทุเรียนสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นทุเรียน พื้นถิ่นอ่ะใช้คำว่างั้นแล้วกันนะครับ ทุเรียน เราจะเห็นทุเรียนชะนีก้านยาวเยอะสมัยนั้นนะครับกินกัน แล้วก็เอามาฉีกกินกันนะ มันเป็นเรื่องปกติหมอนทองนี่นานๆทีหมอนทองก็มีอยู่แต่ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่ได้กินทุเรียนกันเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนทุกวันนี้นะครับไม่ใช่สินค้าพรีเมียมแบบทุกวันนี้แต่สำหรับเราณวันนั้นเราเข้าไปกรุงเทพ ใหม่ๆเด็กบ้านนอกไปทำงานในกรุงเทพ ก็ได้กินทุเรียนมันชอบนะครับกลับบ้านทีนี่ใส่ท้ายรถ ฝากระโปรงหลังรถโอ้หอม หอมกันทั้งปีหอมกันทั้งปีรถยนต์นะครับ ก็ ใส่มาทีก็หลายลังอ่ะถ้าทุกวันนี้ก็หลักหมื่นนะอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าณวันนั้นอ่ะไม่เกิน500 พันหรอก เราขนของกลับมาบ้านอ่ะ แล้วก็นึกภาพนะครับว่าเราก็เติมน้ำมันรถ สมัยนั้นนะเทียบสมัยนั้นเติมน้ำมันรถ500 บาทนี่เต็มถังแล้วนะครับ ลิตรละ8 บาท ไม่เกิน10 บาทอ่ะ6 บาท8 บาทดีเซลเบนซิน8 บาทนะครับ ก็โอเค มันค่าครองชีพณวันนั้นมันถูก กับทุกวันนี้เทียบกันไม่ได้นะครับ แต่แหมมันเปรียบเทียบกันค่าน้ำมันทุกวันนี้เยอะขึ้นมาประมาณสัก8 3 24 8 5 40ไม่เกิน4 เท่า4 3 4 เท่า มันก็ไม่น่าจะโผล่ร้อยนะ <laughs> ทุเรียนนะครับ แล้วถ้าเทียบสมัยก่อนเนี่ยปลูกไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ มันน่าคิดนะทุกวันนี้นี่ปลูกกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงกว้างนะเยอะ <laughs> เยอะมากข้างบ้านก็ปลูกที่บ้านก็เคยเอามาปลูกนะครับแต่ผลผลิตมันเยอะนะ มันเยอะแต่ทำไม มันยังคือมันแพงกว่าปกติอ่ะก็ระดับปกติ เราเข้าใจได้ แต่ไม่ว่ากันนะเราก็กินกินชิมชิมกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินไม่ไหวก็ไม่ต้องกินจะบ่นทำไมวะแต่โอเคเล่าสู่กันฟังนะครับสเปเหระเนี่ยเรื่องทุเรียนพักหลังปีนี้ก็กิน นิดๆหน่อยๆบางทีก็ อดไม่ได้ <laughs> บางทีลูกมาฝาก น้องเอามาฝากโอเค <laughs> ไอเราซื้อกินพักหลังเราสัก มันขัดใจอ่ะ หันไปกินกล้วยดีกว่าโอ้ยิ่งชั่วโมงนี้นะครับต้องช่วยกันกินกล้วยเพราะว่ากล้วยออกมาหนักกันเหลือเกิน วางแผงอยู่นี่ จะล้นแผงอ่ะหวีละ20 บาทหวีใหญ่อ้วนๆกันทั้งนั้นนะครับกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วย คือกล้วยอะไรก็ถูกชั่วโมงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกันอุดหนุนพี่น้องชาวเกษตรกรที่ขาย ที่ทำไร่กล้วยได้ขายกล้วยด้วย มันโอ้มันเยอะเหลือเกินแล้วก็กล้วยนี้มันอายุมันไม่ยาวนะหมายว่าอายุการขายนะมันก็ทั้งที่เขาตัดเขียวมานะครับตัดเขียวมาจากไร่อ่ะ มาถึงโอ้ใช้เวลาหลายวันกว่าจะขายเสร็จก็จะเริ่มเหลืองสุกงอมเน่า ปานนั้นมันเยอะปานนั้นยังไม่ทันนะครับยังขายไม่ทันขายไม่หมดอ่ะก็ต้องเอามาเลหลังขายโอ้น่าเห็นใจ พักหลังนี่ก็ ช่วงเดือนนี้กินกล้วย จนกินกล้วยจนจะเป็นลิงแล้ว <laughs> ซื้อที คือมัน ไม่รู้จะพูดยังไง หวีละ20 บาทครับ คือกล้วยสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยคือสวยๆตามแผงตามตลาดสามแม่ค้ายังบอก3 หวี50 บาทคือเราแทบร้องไห้ เราก็ต้องซื้อช่วยกันเพราะว่าไม่ช่วยกันก็มันก็จะเน่าเสียก็เสียดายเราก็ต้องกินกล้วยแน่ จาก อินทผลัมนิดหน่อยมาทุเรียน แล้วก็มาจบที่กล้วย ยังไงก็เอาล่ะมันผลไม้มันก็เป็นไปตาม demand supply ตามฤดูกาล ออกทะลักออกมามากก็ราคาก็อาจจะ ย่ำแย่หน่อยก็พอมีของมันมีน้อยมันก็เป็นราคาแต่ว่าบางอย่างนี่มันก็บิดเบี้ยวนะมันมีกลไกการตลาดมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าการตลาดระหว่างประเทศคือมันเขาเรียกว่า มันเป็นช่วง ห่วงเวลาหนึ่ง ผ่านไปมันก็คงจะเปลี่ยนไปก็ โชคดีที่ยังมีผลไม้กินนะครับพวกเราทุกคนนะเอาวันนี้สัพเพเหระเรื่องผลไม้ อย่าคิดมากวันนี้วันสบายสบายนี่เห็นว่าพายุจะเข้ามาอีกแล้วนะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันนะครับช่วงนี้หลายจังหวัดก็เกิดน้ำท่วม ยินดีที่ได้พบกันครับมีโอกาสมาพบกันใหม่ครับผมวันนี้ พบกันเพียงแค่นี้สวัสดีครับ